สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวเคสค่ะสำหรับตอนนี้คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวเคสของ i6s และก็เคส S6 นะคะ ก็ i6s iPhone นะคะ แล้วก็ S6 ของ Samsung ในแบบเดียวกันนะคะ ลูกค้าท่านเดียวกันนะคะ สั่งตัวนี้มา 2 ชิ้นในแบบเดียวกันเลย ให้ดูกันเลยนะคะ น่ารักมาก ตัวนี้เป็น Minnie Mouse นะคะ ของดิสนีย์เราก็แอบก๊อปแบบมานะคะ ก็จะเป็นตัว โลโก้ตัว character มิกกี้เมาส์ Minnie Mouse นะคะ ก็ให้ดูว่าจะเป็นแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย ชื่อเดียวกันของลูกค้าท่านเดียวกันนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันที่รายละเอียดของเคสให้เป็น ไอเดียสำหรับลูกค้าต่างๆ ลูกค้าบางคนที่อยากจะเลียนแบบนะคะ ไม่ต้องสนใจแผลนะคะพอดีโดนแมวข่วนนิดนึงไปเล่นกับแมวมา แมวก็หมั่นเคี้ยวเรา เราก็หมั่นเคี้ยวแมว ก็เล่นฟัดกันไปฟัดกันมาก็เป็นแผลนิดนึงนะคะ อย่าไปดูมันน่ากลัว <laughs> โอเค ก็ตัวนี้นะคะรายละเอียดของ background นี่คือน่ารักสุดๆเลย ก็คือง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆ แต่ว่า ก็ให้ความหวานให้มิติให้ความรู้สึกที่ หวานนะคะ ก็จะเป็นการ ใช้ สีบานเย็นโฮโลแกรมนะคะ เป็นสีบานเย็นกากเพชรละเอียด ผสมกับกากเพชรเล็กขนาดเล็กนะคะ ละเอียดก็คือละเอียดกว่า เล็กละเอียดกว่าไซส์เล็กนะคะ ก็คือไซส์ละเอียดสุดๆเลย ผสมกับไซส์เล็กถัดรองลงมา เข้าใจกันไหมเอ่ย แอบสับสนงงกันไหมเอ่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีการผสมกับเคสผสมกับกากเพชรสีเงินโฮโลแกรมอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ก็เป็น background ก็จะเป็น 3 ตัวผสมกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ ชอบแบบนี้ก็ capture รูปกันมาให้ก็เลยก็ได้นะคะ จะอธิบายให้เราฟังเดี๋ยวจะสับสนกันไปเปล่าๆ <laughs> capture มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าใจเองเลย เดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่จะไปทำเองก็ตามรายละเอียดที่เราบอกไปนะคะ ก็จะมี 3 อย่างทวนกันใหม่นะคะ ก็คือเงินโฮโลแกรมละเอียดและ 2 ก็คือ บานเย็นโฮโลแกรมละเอียด 3 คือบานเย็นไซส์เล็กโฮโลแกรมนะคะ ผสมกันก็จะได้ตัวนี้ background ตัวนี้นะคะ แล้วก็ Minnie Mouse ของเรา โอ้โห ก็ตัวนี้รายละเอียดเยอะหน่อยนะคะ ก็จะมีอะคริลิกสีดำอะคริลิกสีเนื้อ แล้วก็มีการ paint นิดหน่อยด้วยนะคะสำหรับตรงตาที่จริงเราจะใช้อะคริลิกก็ได้ แต่ว่าพอดีลูกค้าคนนี้เห็นกันไหมเอ่ยคะเขาสั่งมาขอเป็นแบนเรียบละเอียดเลยนะคะเขาไม่ชอบสามมิติเขาบอกว่าขอเป็นแบนเราก็ใช้ตัวอะคริลิกไซส์แบนนะคะ แล้วก็ ถ้าประกอบกันด้วยอะคริลิกหลายๆชิ้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะบางทีมันก็จะนูนขึ้นมานะคะ ก็จะแบนยาก เราก็เลยใช้วิธีการลง paint วาดรูปตรงตาบ้างอะไรเงี้ยบางจุดนะคะ ก็จะเป็นการ paint บ้าง แล้วก็อะคริลิกประกอบกันนะคะ เช่น สีชมพูอ่อน แล้วก็สีชมพูบานเย็นเข้ม แล้วก็สีขาวนะคะ สีดำ สีเนื้อ สีดำ สีชมพูอ่อน แล้วก็มีตัวหัวใจนะคะ เป็นอะคริลิกสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ชื่อเป็นอะคริลิกนะคะ แล้วก็ มีกากเพชรสีชมพูบานเย็น โฮโลแกรมละเอียดนะคะ ตกแต่งบนชื่ออีกที เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่มาสำเร็จรูปนะคะ ในท้องตลาดไม่มีขายนะคะ เราก็ไป paint เอาสำหรับลูกค้าที่จะ DIY เอง หรือว่า ร้านค้าที่จะ DIY ตัวนี้ก็จะเป็นการ paint นะคะ เป็น paint กากเพชร ลงบนตัวอักษรอะคริลิก แล้วแต่สีที่เราจะตัดมาเลยใช้ไหนก็ได้ แล้วก็มา paint ทับอีกทีนะคะ โอเคนะคะ ก็เหมือนกันเลยให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นแบบแบนนะคะ เราก็จะมีที่เราทำไปกันไปก่อน ก็จะมีภาพอยู่ใน IG อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นรุ่น S6 กับรุ่น i6 Plus ที่เราเคยทำกันไป ก็เคยทำแบบนี้ก็รวมๆกันแค่ 4 ชิ้นเอง ก็แบบนู้นก็จะเป็นแบบนูนนะคะ เป็น3มิติ ส่วนแบบนี้ก็จะเป็นแบบเรียบ ก็พยายามทำให้เรียบที่สุดตามสเปคที่ลูกค้าวางมาให้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว i6s กับ S6 นะคะ ก็2แบบนี้น่ารักกันไปเลย เป็นแบบเดียวกันนะคะ โอเค ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอลากันไปก่อนในวันนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย